ทุกคนคิดออกไหมคะว่าทุกวันนี้เราสามารถหาบ้านริมน้ำได้จากที่ไหน บ้านริมน้ำที่สามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวก บ้านริมน้ำที่ยังคงความเป็น modern อยู่ วันนี้หาที่ไหนได้บ้างคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The River ของแสนสิริค่ะ โดยโครงการนี้นะคะมีแค่ 8 หลังเท่านั้น เป็นบ้านริมน้ำที่สามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวก แต่ละหลังนะคะจะมีพื้นที่ใช้สอย 454 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ และ 4 ที่จอดรถค่ะ ทุกหลังจะมี EV Charger ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูดีกว่าค่ะว่าข้างในเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 1 ค่ะ โดยไฮไลท์ที่สำคัญของชั้น 1 นะคะ ก็คือห้องห้องนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่ผนวก living area dining area แล้วก็ pantry เข้าด้วยกัน ลองจินตนาการนะคะว่าคุณแม่เนี่ยกำลังทำอาหารอยู่ คุณพ่อกำลังดื่มกาแฟที่บริเวณโต๊ะกินข้าว แล้วก็ลูกกำลังดูทีวีนะคะ อยู่ที่ส่วน living ทำให้ทั้ง 3 คนเนี้แม้กระทั่งทำกิจกรรมต่างกัน แต่สามารถใช้เวลาร่วมกันได้ค่ะ ตัวกระจกบานใหญ่บานนี้นะคะ ก็เป็นไฮไลท์พิเศษของห้อง living room ค่ะ เพราะว่าทำให้ space ภายในเนี่ยเชื่อมต่อมายัง space ภายนอกทำให้ห้อง living room ได้รับแสงธรรมชาติตลอดวัน แล้วก็ได้รับลมแม่น้ำตลอดวันด้วยค่ะ บริเวณสวนตรงนี้นะคะ สามารถทำเป็นสระว่ายน้ำก็ได้โดยที่บ้านตัวอย่างเนี่ยทางโครงการเขาจะทำเป็นสระว่ายน้ำไว้ให้ดูนะคะ นอกจากนี้นะคะ The River เนี่ยยังออกแบบเป็นแบบ Double Front Design คือไม่ว่าเราจะมองจากด้านถนน หรือว่ามองจากริมแม่น้ำเนี่ยก็จะทำให้เห็นเป็นหน้าบ้านทั้งสองด้าน คือสวยงามทั้งสองด้านเลยค่ะ สีที่เลือกใช้นะคะ ก็ยังเป็นสีขาวหรือว่าสีเทาอมน้ำตาล เพื่อให้เวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะมีแสงสีชมพูแสงสีม่วงออกมา สะท้อนเข้ามาที่บ้านทำให้บ้านเนี่ยเปลี่ยนสีไปตามเวลา อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ยก็จะมีสีเหมือน romantic sunset ขึ้นมาให้เราได้เห็นค่ะ เรื่องของความปลอดภัยนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ เพราะว่าระหว่างที่ดินของตัวบ้านเนี่ยกับแม่น้ำเนี่ยก็จะมี digital fence ป้องกันผู้บุกรุกไว้ รวมทั้งในโครงการนะคะ ก็ยังมีรปภ.คอยตรวจตาทุกๆ 30 นาทีด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชั้น1เนี่ยก็ยังมีห้องนอนด้านล่างที่มีห้องน้ำในตัว โดยที่ห้องน้ำนะคะจะดีไซน์เป็นแบบ Universal Design ให้รถเข็นสามารถเข็นเข้าไปใช้งานได้ค่ะ ขึ้นกันมาที่ชั้น 2 นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ โดยที่ห้องนี้เนี่ยก้าวแรกที่เข้ามาพารู้สึกว่าโอ่อ่ามาก เพราะว่าฝ้าเพดานสูงมากค่ะ มีการติดกระจกบานใหญ่นะคะทำให้สามารถรับวิวแม่น้ำได้ค่ะ ซึ่งห้องนี้ไม่ใช่ห้องเดียวนะคะ ที่นี่สามารถรับวิวแม่น้ำได้ทุกห้องนอนเลยค่ะ Master Bedroom นะคะ ก็จะมี Walk-in Closet แล้วในห้องน้ำเนี่ยก็จะมี bathtub ด้วยค่ะ โดยแบบบ้าน The River เป็นแบบบ้านใหม่ของโครงการสราญสิริบางนา บริเวณหน้าโครงการจะมีป้ายสราญสิริบางนาอยู่ มาดูกันส่วนคลับเฮาส์กันบ้างค่ะ คลับเฮาส์นะคะก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำเด็กสระว่ายน้ำผู้ใหญ่ มีสวนพร้อมสนามเด็กเล่น ชั้น 2 ก็จะมีฟิตเนสกับ Co-working Space นะคะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็จะใช้ Lift 24 ของแสนสิริ มีประตูเข้าออกเป็น auto gate ซึ่งแยกระหว่าง Residential แล้วก็ Visitor ค่ะ ทำเลของโครงการนะคะก็จะอยู่ใกล้บางนากม 26 ใกล้ทางด่วนบุรพาวิถีเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้มหาวิทยาลัย ABAC ใกล้เมกะบางนา แล้วก็สามารถเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิได้สะดวกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยยังฝากมาบอกอีกว่า มีการติดโซลาร์พาเนลช่วยลูกบ้านประหยัดไฟทุกๆหลังด้วยค่ะ เพราะงั้นนะคะ ถ้าใครกำลังหาบ้านริมน้ำที่มีสไตล์ Modern Luxury Resort แล้วก็สามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวก ไม่สามารถหาได้ง่ายๆนะคะ แต่ที่นี่ค่ะ The River ตอบโจทย์ทุกข้อในราคา 25-40 ล้านค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบดูบ้าน ดูคอนโดนะคะ ฝากติดตามรายการ Walk Through to Know Why จากช่อง Where and Why นะคะ สามารถติดตามได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้ว EP หน้าเราจะพาไปดูที่ไหนกันฝากติดตามด้วยนะคะ